ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาฟังเสียงท่อนะครับ R15M นะครับผม อัปเดตนะครับผม คันนี้นะครับ ได้ทำการเปลี่ยนท่อแล้วนะครับ เปลี่ยน ปลายท่อนะครับ แล้วก็คอท่อด้วยนะครับ เป็นท่อตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังเสียงนะครับ ว่าจะดังยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูท่อกันก่อนนะครับ รูใหญ่มากเลย นะครับ ทรงประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เท่ๆเลยนะครับ โคตรเท่นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดปลายท่อกันนะครับ ว่ากี่นิ้วนะครับ ที่ผมสั่งซื้อมา ท่อปลายดาบนะครับ ตัวนี้ซื้อ 2,000 น่าจะประมาณ 2,000 บาท ปลายอย่างเดียวนะครับ แค่ปลายตัวนี้นะครับ จำไม่ผิดน่าจะ 21 22 นิ้วอะไรประมาณนี้ เรามาวัดดูนะครับ ครู่นะครับ จากคอท่อนะครับ คอท่อสวมถึงตรงนี้ น่าจะอยู่ประมาณ 20 นิ้วครับ เนี่ยนะครับ ประมาณฟุตกว่าๆครับ เรามาฟังเสียงกันเลยนะครับผม ตัวนี้ไม่ได้ใส่จุกนะครับ เป็นท่อโล่งๆนะครับ แต่จุกผมซื้อมานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ลองดูครับ แต่เสียงมันไม่ดังครับ เสียงมันนุ่มๆ เสียงมันนุ่มนะครับผม มันไม่ได้ดังเหมือนพวก ปลายกระป๋องที่เป็นท่อสั้นครับ ท่อยาวเสียงมันจะนุ่มครับผม ปลายท่อยาวนะครับ เสียงจะนุ่ม เดี๋ยวเรามาลอง เร่งดูนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็เท่ครับ เข้าทรง โอเคนะครับ ดูรอบๆก็ สวยดีครับ เสียงไม่ดังครับ ไม่แสบหู ถ้าพวกปลายสั้นๆ เท่าที่ผม เห็น พวกใส่ครับผมเสียงมันจะลั่นมาก เสียงลั่นมากเลย อันนี้ไม่ลั่นครับเสียงมันจะนุ่มๆครับผมตัวนี้ เสียงนุ่มนะครับ ไกลๆแทบไม่ได้ยินเสียงนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ